กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนเตรียมจัดงานวันหงส์แดงแห่งชาติเพื่อร่วมฉลองความสำเร็จและความยิ่งใหญ่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นสมัยที่ 20 โดยจะมีขบวนแห่ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกทั่วกรุงเทพในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้โดยงานจะเริ่มตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาด้วยการจัดรถแห่ออกสตาร์ทจากหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ไปยังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมุ่งตรงไปยังเซ็นทรัลลาดพร้าวและแดนนรมิตจากนั้นวนกลับมาที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์อีกครั้งนอกจากนี้ยังมียอนอันเนรีเซ่ตำนานแบ็กซ้ายหงส์แดงชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2004-2005 จะมาร่วมฉลองในงานครั้งนี้อีกด้วย มาซาทาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยประกาศรายชื่อ 23 นักเตะชุดทำการแข่งขันตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายน 2568 นำทัพโดยชนาธิปสงกระสินกัปตันทีมจากสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด สุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เบนจามินเดวิสจากอุทัยธานี FC รวมถึง 3 นักเตะที่เล่นอยู่ในเจลีกญี่ปุ่นอย่างเจริญศักดิ์วงกร เอกนิษฐ์ปัญญาและสุภโชคสารชาติแต่ไร้ชื่อของสุพนัทเหมือนตาพาทริกกุตตาฟสันและนิโคลัสมิเคลสันโดยทัพช้างศึกจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับอินเดียในวันที่ 4 มิถุนายนต่อด้วยบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานในศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดที่ 2 วันที่ 10 มิถุนายน สหพันธ์เทคบอลนานาชาติประกาศการจัดอันดับโลกล่าสุดประจำเดือนพฤษภาคม 2025 มีนักกีฬาไทยขึ้นครองตำแหน่งมือหนึ่งของโลกถึง 3 ประเภท ได้แก่ประเภทหญิงเดี่ยว สุภาวดีวงคำจันทร์ ประเภทหญิงคู่ จุฑาทิพย์กันทาธง กับสุภาวดีวงคำจันทร์ และในประเภทคู่ผสมระหว่างสุภาวดีวงคำจันทร์กับภัคพงษ์เดชเจริญ โดยความสำเร็จครั้งนี้มาจากผลงานในรายการเทคบอลเวิลด์ซีรีส์จีหนานที่ประเทศจีนเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยทีมชาติไทยคว้ามาได้ 5 เหรียญประกอบด้วย 2 เหรียญทองจากหญิงเดี่ยวจุฑาทิพย์กันทาธงและคู่ผสมจากสุภาวดีวงคำจันทร์และภัคพงษ์เดชเจริญรวมถึง 1 เหรียญเงินและอีก 2 เหรียญทองแดง